เพิ่งเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันจันทร์
ณัฐศักดาทรเข้ารับกายภาพบำบัดอาการโรคปลายเส้นประสาทอักเสบ
ก็ตอนนี้ป่วยเป็นโรค Bell's palsy นะครับคือมันจะเป็นโรคที่หน้าของ Nat จะเป็นซีกขวาที่ขยับไม่
ช่วงนี้เนี่ยดาราเนี่ยเป็นหวัดไม่สบายกันเยอะนะครับแต่วันนี้โรคที่เราจะพูดเป็นพิเศษนะครับคืออาการปลายเส้นประสาทอักเสบ
ใช่ ซึ่งก็มีหลายคนเป็นโรคนี้กันบ้างแล้วนะ
ใครบ้างฮะ คุณโออนุชิต
ถูก
นะครับคุณพลอยเชอร์มานล่าสุดเนี่ยเขาเมาส์ว่าไปฉีดโบท็อกมาเธอบอกจริงๆไม่ใช่
ค่ะ เลยปากเบี้ยวใช่ไหมใช่
จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าปลายเส้นประสาทอักเสบเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ล่าสุดที่เป็นนะครับอาการนี้เขาบอกว่าหนักคุณพลอยเชอร์มานอีกนะคุณณัฐศักดาทรครับ
ใช่
นี่เลยนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เคยมีอาการกระดูกสันหลังเคลื่อนมาแล้วยังไม่ทันไรครับนักร้องหนุ่มเสียงดีณัฐศักดาทรนะครับก็ป่วยเป็นโรคภาษาอังกฤษเขาบอกว่า Bell's palsy นะครับหรือว่าปลายประสาทอักเสบต้องเคลียร์งานถึง 2-3 สัปดาห์นะฮะเข้ารับการบำบัดที่โรงพยาบาลกรุงเทพทุกวันครับ
ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วที่มาทำนะครับเพิ่งเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันจันทร์นะครับก็ตอนนี้ป่วยเป็นโรค
อืม
Bell's palsy นะครับคือมันจะเป็นโรคที่หน้าของ
อืม
Nat จะเป็นซีกขวาที่ขยับไม่ค่อยได้มันจะชาๆอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาพูดถ้าสังเกตดีๆมันจะปากมันจะเบี้ยว <laughs> มันจะเบี้ยวไปทางซ้ายนิดนึงเพราะว่าข้างซ้ายมันจะเป็นข้างที่กล้ามเนื้อมีแรงมันก็จะดึงไปแต่ข้างขวาไม่มีแรงอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
เกิดจากพักผ่อนน้อยครับแล้วก็อาจจะมีความเครียดบ้างแล้วก็แบบว่า ไวรัสมันเล่นงานที่แบบว่าประสาทนะครับ
สาเหตุที่บอกว่าเครียดนี่เป็นเพราะว่าเรื่องงานเรื่องอะไร
จริงแล้ว Nat ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเครียดนะคือเนื่องว่าหลักๆคงมาจากพักผ่อนน้อยอะครับไอเรานึกว่าร่างกายเราไหวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีมันก็ไม่ไหวมันก็อย่างเงี้ยมันก็เกิดอาการแบบเนี้ยครับรักษาตัวนานไหมก็หมอบอกว่าแล้วแต่คนนะครับ
เพราะความ
ของ Nat ก็น่าจะประมาณสัก 3-4 อาทิตย์นะครับ
ช่วงนี้โรครุมเร้า
ก็รู้สึก <laughs> ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าจริงแล้วป่วยติดต่อกันหลายอันมากตั้งแต่ตอนช่วงคอนเสิร์ต AF4 ตอนนั้นคออักเสบอะครับพอ AF4 เสร็จก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่กระดูกสันหลังร้าวปลายประสาทที่ขาอักเสบมาทีนี้ก็เป็น Bell's palsy คือแบบว่าติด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 กันเลยนี่คือเหมือนแบบ3โรคแล้วอะไรเงี้ยครับ
แนวทางในการรักษาค่ะ
ก็คือ ก็มีฉีดยาสเตียรอยด์ไปแล้วนะครับกินยาก็ต้องมีกินยาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นยาแอนติไวรัสยาสเตียรอยด์ยาบำรุงประสาทวิตามินอะไรเงี้ยครับแล้วก็เนี่ยครับนะต้องมาทำกายภาพที่หน้าทุกวันซึ่งกายภาพนี่มันจะมีเหมือน3ขั้นตอนนะครับก็จะมีเอาหมอนความร้อนมาแล้วก็มีทำอัลตราซาวด์เป็นเหมือนกระแสไฟฟ้าครับแล้วก็อีกอย่างคือเป็นทำเอ็กซ์ไซส์ที่หน้าเหมือนช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อครับ
เนี่ยนวดอยู่
ใครรู้นะคะว่าเป็นแฟนคลับของ Nat ก็ช่วยภาวนาและก็ให้กำลังใจกันนะคะ เจ้าตัวจะได้กลับมาทำงานไวๆค่ะ ก็หายเร็วๆนะ
ครับผมพักผ่อนเยอะๆนะครับการพักผ่อนสำคัญขนาดผมเนี่ยถ้าผมนอนเวลา6ชั่วโมงผมยังกลัวว่าผมจะไม่ไหวเลย
ค่ะ คุณต้องนอนเยอะๆทานอาหารเยอะๆแล้วก็ออกกำลังกายเยอะ
เขาบอกว่า7อย่ามากกว่า7อย่าน้อยกว่า7มากกว่า7ก็จะโง่น้อยกว่า7ก็จะโง่เขาบอกงี้ผมไม่ทราบนะคุณนอนเวลากี่ชั่วโมงฮะ
ๆจริงเหรอ อุ้ยแล้วแต่อารมณ์บางทีก็นอนซัดไป9อย่างนี้
โง่
<laughs> ไม่แต่ละคนต้องการการนอนหลับไม่เหมือนกัน
<laughs> คุณนอนเวลา9ชั่วโมงผมจำไม่ได้ล่าสุดผมนอน9ชั่วโมงเมื่อไหร่เนี่ย
ดิฉันเมื่อเช้านี่เองครับ
คุณนอน9 ชั่วโมง
นอน 4 ทุ่มตื่น9 โมงเช้าตกใจเลยทีเดียว
เอาแต่ดีแต่ดีโอเคโอเคโอเค บอกคนสนิทคุณด้วยนะวันละ2ชั่วโมงไม่พอรู้ไหมครับพี่
Beauty Sleep
นอนนอนเยอะๆอ๋อ
ไม่ มีคนสนิท